เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีตั้ง สี่ ประเด็นเด็กชายสุประชัยธรรมนุพัฒน์หรือน้องต๊อกจมน้ำเสียชีวิตเป็นแนวทางการสืบสวนล่าสุดกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อประกอบการสรุปสำนวนคดี คนร้ายบุกเดี่ยวใช้ปืนจี้ชิงเงินแบงก์กสิกรไทยสาขาชันสูตรสิงห์บุรีกวาดเงินสดไป สี่แสน บาทขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีตำรวจระบุคนร้ายวางแผนดูความเคลื่อนไหวหลายวัน เพลิงไหม้บ่อขยะเขาพลองเนื้อที่กว่า สิบ ไร่เมืองชัยนาทควันไฟปกคลุมหนาแน่นเจ้าหน้าที่เร่งระดมรถดับเพลิงสกัดหวั่นลุกลามที่พิจิตรไฟยังลุกไหม้กลางบึงสีไฟ สิบห้า จุดควันไฟสร้างมลพิษทางอากาศอย่างต่อเนื่องนานร่วมเดือนเจ้าหน้าที่ยังดับไม่ได้ ส่วนเหตุระบบเชื่อมโยงข้อมูลกรมการขนส่งทางบกล่มทำให้การต่อภาษีต่อทะเบียนรถล่าช้าล่าสุดได้รับการแก้ไขเป็นปกติแล้ว